สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา อ่า หาหาวิธีวิธีการแก้ปัญหาเน็ตปิงสำหรับการเล่น Free Fire ROV นะครับ หรือเกมอื่นๆนะครับ ก็ จากที่เราลองเดี๋ยวเราลองดูนะครับ อาตอนนี้ ปิงอยู่ที่เอ้ยปิงยังไม่ ปิงยังไม่ขึ้นเนาะ ต้องเข้าไปเล่นเกมก่อน รอสักครู่นะครับ ก็ จากที่ผมหาข้อมูลมานะครับ บางคนก็ให้บอกไปรีเซ็ต ตัว สัญญาณอินเทอร์เน็ต บางคนก็บอกให้ไปปิดโหมดไม่จำกัดอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ผม มันใช้รู้สึกจะใช้ประมาณ สี่ห้า วิธีนะครับ ตอนนี้เราก็เห็นแล้วปิงเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ก็จากที่ผมลองทำตามที่เขาบอกก็ปรากฏว่ามัน แก้ปัญหาไม่ได้นะครับ เพราะว่าปัญหาก็ยังคงอยู่เนาะ เนี่ยอันนี้ก็ขึ้น แปดสิบสี่ เจ็ดสิบเก้า บางทีก็ร้อยกว่าก็มีนะครับ หลายคนหลายๆคนที่เข้าไปเล่นก็จะมีปัญหาตอนอย่าง Free Fire เนี่ยก็จะพบปัญหาว่าเวลาช่วงตอนเก็บของ มัน เก็บของ delay นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการแก้ไขของของผมนะครับ ให้ดูอีกครั้งนะครับ ตอนเข้าเกม นี่สองร้อยกว่าก็มีนะครับ แล้วแล้วระหว่างเล่นมันก็จะภาพจะกระตุกกระตุกแบบนี้ครับ เห็นไหม ทีนี้เรามาดูวิธีการแก้ไขนะครับ ก็ ให้เราไปที่ การตั้งค่าข้างบนนี้นะครับ แล้วก็เปิดโหมดเครื่องบินนะครับ เปิดโหมดเครื่องบินเสร็จปุ๊บ Wi-Fi มันจะดับ แล้วก็เปิด Wi-Fi อีกรอบหนึ่งนะครับ เชื่อมต่อล้มเหลว เดี๋ยวรอมันเชื่อมต่อสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ เก้าเก้าเก้า บวกอยู่ หกร้อยห้า แล้ว สี่ร้อยหก แล้ว ห้าสิบสี่ แล้ว เจ็ดสิบเจ็ด แล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มปกติแล้วเนาะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบหก นะครับ สิบเจ็ด สิบหก นี่เริ่มปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันชอบปิงบ่อยๆ ก็คือตอนเก็บของนะครับ โห เรามาตกตรงไม่ค่อยมีของด้วย ขอวิ่งแป๊บหนึ่งนะครับ พอตอนเก็บของเนี่ยอาการก่อนหน้านี้อาการ delay จะมาเลย เก็บของแล้วของไม่เข้ากระเป๋านะครับ เก็บได้ปกตินะครับ โอเค งั้น นี่ เดี๋ยวดูให้ดูปิงนะครับ ดูตรงนี้ นี่ สิบเจ็ด สิบแปด ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ ปิงปกติของมันที่ควรจะเป็นนะครับ โอเค งั้นคลิปนี้ผมจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ